สวัสดีค่ะ แม่กิ่งให้ดูสตอสตูลน้อยนะคะสตูลน้อยของเรา อันนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วนะคะไม่หลับไม่นอนยังเล่นคึกคักคึกคักสนุกสนานของเขาอยู่นะคะ ส่วนพี่ทองมีเอาแต่อ้อนแม่นะคะพี่ทองมีเนี่ยเอาแต่อ้อนแม่ แต่สตูลน้อยของเราไม่สน เล่นอย่างเดียวนะคะ นางเป็นแมวที่มีความสุขอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ข้างล่างหรืออยู่ในห้องนอนแม่กิ่ง นางก็จะเล่นคนเดียวของนางแบบนี้ค่ะ กระโดดขึ้นโซฟากระโดดขึ้นกระโดดลงแล้วก็มาเล่นแบบนี้นะคะ แม่กิ่งเห็นเอ็นดูลูกเหมือนเดิมค่ะเอ็นดูลูกเหมือนเดิมดูแล้วมีความสุข แม่กิ่งก็เลยอยากให้พ่อพ่อแม่ได้เห็นแล้วก็มีความสุขกับสตูลน้อยของเราไปด้วยค่ะ สตูลมาส่งความสดใสก่อนนอนค่ะใช่ไหมลูก อุ้ยสาวน้อยมาส่งความสดใสก่อนนอนบุญมีเดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยวก่อนหนูเดี๋ยวก่อน นะดูน้องเล่นสิน่ะ แม่กำลังถ่ายคลิปให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บุญมี ทองมีสิไม่ใช่บุญมีทองมีก็อ้อนแม่อยู่เนี่ยค่ะ ส่วนบุญมีของเราก็อยู่นี่เหมือนกันก็ไม่หลับไม่นอนเหมือนกันแล้วใครอีกคนนึงถุงทองค่ะถุงทอง ถุงทองก็อยู่ ถุงทองสาวน้อยยังตัวเล็กเหมือนเดิมนะคะสาวน้อยแมวตัวแรกของแม่กิ่งที่แม่กิ่งเคยบอกเนาะ แมวส้มของเรา แล้วก็นี่ก็แมวส้มบุญมีครับ ดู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  ดูนะคะโอ้ยลูกสาวแม่มันสนุกมากเลยเหรอลูกฮะ ฮะ ฮะ มันสนุกมากเลยเอ๊ะมีเสียงด้วยนะคะมีเสียงด้วย สนุกสนาน เอ็นดูนางนะคะเอ็นดูนาง แม่กิ่งคิดว่าพ่อพ่อแม่ได้ นั่งดูสตูลเอ่อเล่นแบบนี้ทุกท่านก็น่าจะดูไปยิ้มไปนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งถ่ายคลิปน้องเองก็ถ่ายไปยิ้มไปเหมือนกันค่ะ มีความสุขไปกับเขา เหนื่อยยังลูก ฮะ เหนื่อยยังคนสวยเหนื่อยยัง อะยังแม่ยังไม่เหนื่อยเลย สาวน้อยหางฟูหูตั้งตาโตของเราเนี่ยขาป้อมๆสั้นๆพ่อพ่อแม่เออพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บอก คนสวยขาสั้นอยู่ไหน เวลาแม่กิ่งลงคลิปแต่ละคลิปถ้าไม่เห็นสตูลก็พ่อพ่อแม่ก็จะถามหาตลอดเลยนะคะ ทำให้แม่กิ่งรู้ว่าสตูลน้อยของแม่กิ่งมีพ่อพ่อแม่รักเยอะค่ะรักเยอะ แล้วนางก็เป็นแมวที่สมควรให้รักค่ะเพราะว่าแมวนางเป็นแมวที่น่ารักจริงๆ เล่นต่อไหมลูก เล่นต่อโชว์พ่อแม่ เอฟ ซี อีกไหม ฮะ เอาไหม เอาไหม เอาไหมคนสวย หืม เล่นต่อหรือจะพอแค่นี้ จะเล่นต่อหรือจะพอแค่นี้ลูก ขอพักแป๊บแม่ ขอพักแป๊บหนึ่ง ให้รอนานๆเพราะพ่อแม่เบื่อนะ นั่งอยู่เฉยๆนอนเฉยๆเนี่ย เบื่อจะดูนะ ต้องเล่นให้สนุกสนานสิลูก ขอแต่งตัวโชว์ก่อนนะคะ เอ็นดูขานางนะคะ เอ็นดูขานางแม่กิ่ง เอ็นดูขาสตูลมากๆ ขาป้อมๆ ดูทำ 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 อุ้ย ไม่รู้คันอะไร แม่กิ่งพยายามหูพยายามเช็ดให้ลูกๆนะคะ พยายามเช็ดให้ตลอด อาจจะขนเขาเยอะเนาะ ขนเขาเยอะ บอกพี่บุญพี่ทองมีเล่นไหม จะเอาแต่อ้อนแม่อย่างเดียวเลย ทองมีน้องเป็นลูกของแม่กำไรทองนะคะ ทองมี บุญมีหลับยังลูก หลับยังครับ ยังไม่หลับครับ แต่ก็ง่วงอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องๆเล่นกันเสร็จก็ออกไปค่ะ แม่กิ่งให้ออกไปบุญมีเขาก็หลับ เอ้า <laughs> ไม่เอาแล้วเหรอ ฮะ ไม่เล่นต่อละ โอ้ยไม่เล่นต่อแล้วเหรอลูก จะนั่งพักแล้วใช่ไหม นั่งพักแล้วนะคะ อู้ดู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  ดูความน่าเอ็นดูของนาง วิ่งมานะคะ วิ่งมา วิ่งมานอนข้างๆแม่ วันนี้นางอยากโชว์กล้องนะคะ ถ้าที่แม่กิ่งสังเกต เพราะว่าปกติถ้าเวลาแม่กิ่งถ่าย ถ้านางไม่อยากโชว์กล้องอ่ะ นางจะวิ่งหนี เมื่อกี้นางมาวิ่งมาแหมะ มาแหมะ มอง มองกล้องใหญ่เลยนะคะ เอ้า ไม่เอาแล้วเหรอ เบื่อแล้วเหรอ ฮะ เบื่อแล้วเหรอลูก ไม่เอาแล้วแม่ หนูจะนอนละ งั้นคลิปนี้ส่งความน่ารักของสตูลแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักและก็เอ็นดูพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ